สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเที่ยวบิ๊กซี ก่อนที่จะเข้าบิ๊กซีนะคะ นะ จะมาดูตรงนี้ ต้นนี้ สวยไหมคะ เดี๋ยวจะซื้อกลับบ้าน สวยมากเลยอะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวหาเจ้าของก่อน ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวดูพันไม้ ซื้อไปปลูกก็ตายหมดเลย จะต้นใหญ่ต้นเล็กตายหมดเลย ไปไหนอะเจ้าของ อยู่นู่น เดี๋ยวพามาดูพันไม้นะคะ อันนี้ต้นลิ้นจี่ พุทรานมสด มีด้วยเหรอ ตรงโน้นก็แผนกมะม่วงเนาะ คงไม่เอาอะ ตั้งใจจะซื้อนั่นแหละ ให้ดูอีกที สวยงาม สวยงามอลามแท้แลตะลึง แล้วเราก็จะเดินเข้าไปบิ๊กซีนะคะ วันนี้จะไปทำธุระที่บิ๊กซีหน่อยหนึ่ง ตามมาเลยค่ะ ดูด้านนอกนะคะ วันนี้ฝนตก ดูอากาศ ดูอากาศดูสิคะ บิ๊กซีบุรีรัมย์ ใช่ไหมคะค่ะ พามาเที่ยวบิ๊กซี สิ่งนี้เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ สิ่งนี้เราควรหลีกเลี่ยงนะคะท่านผู้ชม เห็นไหม ไม่มองค่ะ ไม่มอง ไม่ดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ชำเลืองมองนะ แต่ไม่ แบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหม เราควรหลีกเลี่ยง อันนี้ชอบกินมากเลย ตัวเนี้ย เนี่ย แล้วตัวเนี้ย แล้วตัวนี้ที่ชอบสุด ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงมาตัวนี้ อันนี้ชอบ ชอบมาก ควรหลีกเลี่ยงไปแล้ว แล้วก็เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน มาทางนี้ดีกว่า เราก็เดินรอบๆดีกว่า จะเงียบๆหน่อยนะ อันนี้น่าทานนะ อันนี้อร่อยมาก เนี่ย ใหม่ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อ อันนี้ไม่หลีกเลี่ยงนะคะ หอมเชียว อันนี้แผนกผลไม้ หอม อันนี้ก็เป็นของอาหารคาวนะ แต่เรามาจบตรงผลไม้ดีกว่าเนาะ ก็ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะคะ พามาชม พามาเที่ยว รอเวลาทำธุระยังไม่เสร็จเลยค่ะ ก็เลยพาเดินมาเที่ยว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 หน่อย ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม JingJai ไม่จิงโจ้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you my friend. Thank you everyone. Thank you for support to me. Thank you so much. Bye bye. Bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ